หนังสือเสียง เดอะเมจิก เดย์ แปด เครื่องปรุงมหัศจรรย์ การขอบคุณอาหารก่อนกินเป็นธรรมเนียมที่มีมาเป็นพันๆปี ย้อนหลังไปถึงชาวอียิปต์โบราณ ด้วยวิธีใช้ชีวิตอันเร่งรัดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คนส่วนใหญ่แทบไม่ได้ใส่ใจในการขอบคุณอาหาร แต่การกระทำง่ายๆก่อนการกินและการดื่มเช่นนี้ เป็นโอกาสดีๆที่นำมาใช้ในการสำนึกรู้คุณ ซึ่งจะเพิ่มความมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณ คงจำได้ว่าคุณแทบจะคิดอะไรไม่ออก ทำอะไรไม่ได้เหมือนปกติ ร่างกายรู้สึกอ่อนแรง อาจถึงกับตัวสั่น จิตใจไม่สงบ และความรู้สึกที่ไม่ดี อาการทั้งหมดนี้อาจเกิดขึ้นได้หลังจากไม่ได้กินอาหาร เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมง คุณต้องการอาหารเพื่อมีชีวิตอยู่ เพื่อคิด เพื่อรู้สึกดี ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องสำนึกรู้คุณกับอาหาร การใช้เวลาสักนิด คิดถึงผู้คนที่ทำให้คุณมีอาหารกิน เพื่อให้คุณได้กินอาหาร มีผักผลไม้สด ผู้ปลูก ผู้เพาะพันธุ์ และผู้ทนุบำรุงผลไม้และผักเหล่านั้น ด้วยการรดน้ำเป็นประจำ ดูแลเป็นเวลาหลายเดือน จนพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิต จากนั้นก็เป็นหน้าที่ของคนที่ทำหน้าที่เก็บผักผลไม้ ผู้นำมาบรรจุภัณฑ์ และผู้นำไปจำหน่าย ยังมีผู้คนในแวดวงขนส่งที่ต้องขับรถเป็นระยะทางไกล ทั้งวันทั้งคืน ทั้งหมดนี้เขาทำงานร่วมกันด้วยความกลมเกลียว เพื่อให้มั่นใจว่าผลไม้และผักทั้งหมดได้รับการส่งตรงถึงบ้านคุณ คิดถึงผู้ที่เลี้ยงสัตว์ เพื่อขายเนื้อ ชาวประมง เจ้าของฟาร์ม ผลิตภัณฑ์ ผู้ปลูกกาแฟและใบชา และบริษัทบรรจุภัณฑ์อาหารทุกรูปแบบ ซึ่งต่างทำงานกันอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย เพื่อผลผลิตอาหารให้เราได้กิน ในทุกๆวัน เป็นเรื่องที่ไม่อาจหยั่งถึงเลยว่าทั้งหมดนี้มีจำนวนผู้ที่เกี่ยวข้องมากมายขนาดไหน ที่ทำการจัดทำอาหารและเครื่องดื่มไปยังร้านค้า ภัตตาคาร ซุปเปอร์มาร์เก็ต เครื่องบิน โรงเรียน โรงพยาบาล และทุกๆบ้านในโลกใบนี้ อาหารคือของกำนัล เป็นของกำนัลจากธรรมชาติ เพราะจะไม่มีอะไรให้เรากินเลยหากธรรมชาติไม่จัดสรร ธาตุอาหารและน้ำ เพื่อการปลูกและทนุบำรุงอาหาร ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่มีอาหาร พืชและสัตว์หรือชีวิตมนุษย์ เราต้องใช้น้ำปรุงอาหาร ปลูกและทนุบำรุง ดูแล รักษา ใช้น้ำในห้องน้ำ หล่อเลี้ยง ยานยนต์ทุกคัน เกื้อหนุนโรงพยาบาล อุตสาหกรรม เชื้อเพลิง เหมืองแร่ อุตสาหกรรมในการผลิต ทำให้ขนส่งเกิดขึ้นได้ ทุกๆสิ่งอย่างบนผืนโลก เพื่อช่วยชีวิตและสร้างบ้านของเรา อาคารอื่นๆ และโครงสร้างอื่นๆ น้ำยังทำให้ชีวิตของเราสดชื่น น้ำอันยอดเยี่ยม ถ้าเราไม่มีอาหารและน้ำ อยู่กันอย่างไร ที่แน่ๆก็คือ เราคงไม่ได้อยู่ตรงนี้ ครัวและมิตรสหายของเราคงไม่มีใครอยู่ตรงนี้เหมือนกัน เราคงไม่มีวันนี้หรอก แต่นี่เราอยู่บนผืนโลกอันงดงามด้วยกัน ใช้ชีวิตด้วยกัน ความท้าทายและรื่นรมยินดี เขากำนัลของอาหารและน้ำจากธรรมชาติ การกล่าวคำมหัศจรรย์ ง่ายๆก่อนกินอาหาร คำว่าขอบคุณ หรือดื่มเครื่องดื่มใด คือการแสดงการยอมรับและสำนึกรู้คุณในปาฏิหาริย์ของอาหารและน้ำ เวลาที่คุณสำนึกรู้คุณอาหารและน้ำ ไม่ได้ส่งผลต่อชีวิตมนุษย์คุณเท่านั้น การสำนึกรู้คุณของคุณยังส่งผลต่อเสบียงของโลก ถ้ามีคนจำนวนเพียงพอรู้สึกสำนึกรู้คุณอาหารและน้ำ ก็จะไม่ช่วยผู้คนที่อดอยากและขาดแคลนได้จริงๆ ด้วยกฎแห่งแรงดึงดูด และกฎแห่งแรงปฏิกิริยา และแรงปฏิกิริยาของนิวตัน แรงกริยาของการสำนึกรู้คุณจำนวนมหาศาล ต้องทำให้เกิดแรงปฏิกิริยาจำนวนมหาศาลเท่าเทียมกัน จะเปลี่ยนแปลงสภาพ ล้อมของการขาดแคลนอาหารและน้ำสำหรับทุกคนบนโลก การสำนึกรู้คุณอาหารและน้ำจะทำให้ความมหัศจรรย์ดำเนินอยู่ในชีวิตของคุณ และจะถักทอเส้นใยสีทองงดงามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่มีค่าสำหรับคุณ ทุกสิ่งที่คุณรัก หนทางหนึ่งในการค้นพบความมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณ อาหารและเครื่องดื่ม ในทันทีทันใดก็คือ การได้ลิ้มรสอาหารหรือเครื่องดื่มจริงๆ เวลาคุณได้ลิ้มรสอาหารหรือเครื่องดื่มถูกปาก คุณก็กำลังชื่นชอบอาหารหรือเครื่องดื่มนั้น หรือที่เรียกได้ว่าการสำนึกรู้คุณ จะทดลองกันดูก็ได้ คราวหน้าระหว่างที่กำลังกินอาหารหรือเครื่องดื่มเมื่อตักเข้าปาก ก็ใส่ใจกับรสชาติของอาหารในปากหรือรสชาติของเครื่องดื่ม กำลังจะกลืนลงคอ คุณอาจจะพบว่าเมื่อคุณ เพ่งที่อาหารหรือเครื่องดื่มในปากและลิ้มรส รสชาติต่างๆก็จะออกมา เมื่อคุณไม่ได้เพ่งความสนใจ รสชาติก็จะอ่อนลงอย่างน่าแปลกใจ นี่คือพลังแห่งการใส่ใจในการสำนึกรู้คุณของรสชาติอาหาร ก่อนจะกินอาหารหรือเครื่องดื่มอะไรในวันนี้ ไม่ว่าคุณกำลังจะกินอาหาร เป็นมื้อหรือผลไม้ชนิดหนึ่ง หรือของขบเคี้ยว หรือกำลังดื่มกินเครื่องดื่ม รวมทั้งน้ำเปล่าด้วย ใช้เวลาสักนิดในการพิจารณาสิ่งที่จะกินหรือดื่ม กล่าวคำมหัศจรรย์ คำว่าขอบคุณ และถ้าทำได้ ตักขึ้นมาลิ้มรสจริงๆสักหนึ่งคำ ซึ่งไม่เพียงที่จะเพิ่มความเพลิดเพลินในการกิน ยังช่วยให้คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณ คุณอาจจะลองทำแบบนี้ แบบที่ช่วยให้ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณขึ้นอีกมาก เวลาที่กล่าวคำมหัศจรรย์ ฉันจะโบกนิ้วไปมาเหนืออาหารหรือเครื่องดื่ม ราวกับกำลังโรยละอองมหัศจรรย์ลงไป และจะนึกถึงจินตนาการว่าละอองมหัศจรรย์ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่สัมผัสสะอาดบริสุทธิ์ขึ้นมาทันที การทำเช่นนี้ช่วยให้ฉันรู้สึกจริงๆว่าการสำนึกรู้คุณคือเครื่องปรุงมหัศจรรย์ เราจะต้องเติมทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันกินลงไป และคิดว่าจะได้ผลมากขึ้น คุณอาจจะนึกจินตนาการว่าคุณมีกระปุกใส่ละอองมหัศจรรย์อยู่ในมือ แล้วกำลังโรยละอองมหัศจรรย์ออกมาจากกระปุก ทั่วจานอาหารก่อนกิน และทุกเครื่องดื่มก็จะดื่ม หากเวลาใดในระหว่างวัน คุณเกิดดื่มกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ก่อนกินอาหารหรืออาหารอะไรก็ตาม ทันทีที่นึกได้ให้หลับตา นึกย้อนถึงเวลาที่คุณดื่ม ภาพในช่วงก่อนการกิน แล้วกล่าวคำมหัศจรรย์ คำว่าขอบคุณ การสำนึกรู้คุณธรรมดาธรรมดาในชีวิตอย่างอาหารหรือน้ำ เป็นการแสดงความสำนึกรู้คุณอย่างล้ำลึกที่สุดอย่างหนึ่ง และเมื่อคุณได้สำนึกรู้คุณ ได้ถึงระดับแล้ว คุณจะพบว่าความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้น ปฏิบัติการหมายเลขแปด เครื่องปรุงมหัศจรรย์ หนึ่ง คิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต โดยทำรายการสิ่งดีๆสิบอย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่าง ให้กล่าวคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ สอง ก่อนกินหรือดื่มอะไรในวันนี้ ให้หยุดพิจารณาสิ่งที่คุณกำลังดื่ม ให้กล่าวคำมหัศจรรย์ คำว่าขอบคุณ สาม ก่อนหลับในคืนนี้ ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือ และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในวันนี้